สวัสดีครับ ผมสายลับเอ็มจากองค์กรเอยู โย
เอ้า
ผมทำงานเสร็จแล้วครับ
ฉันมีงานใหม่ให้แกทำ
งานอะไรครับ
พังโรงงานนิวเคลียร์
โอเคครับ
โลโลตอนเราพี่แล้ว โรงงาน
นั่นมันสายลับจีจากองค์กรเบบี้เกิร์ลนี่
สวัสดี ฉันชื่อจีนะ มาจากองค์กรเบบี้เกิร์ล
งานทับการสินนะ
ก็น่าจะใช่
เราไม่เราไม่มีอะไรที่ต้องสู้กัน
แต่ฉันต้องการเงิน
หัวหน้าครับ ผมได้ข่าวว่ามันมีคนจะมีเอ่อจะมาบุกโรงงานเราฮะ
ถ้างั้นแกไปทำงานให้ฉัน
งานอะไร
จัดการพวกมันให้หมดซะ
ซ่อนตัวก่อน งั้นเรามาแบ่งตังค์กันดีกว่า สาม
ฉันขอจ้างนายหน่อย
งั้นสิบล้าน งั้น
งั้นโอเคนะ
ชิบหายแล้ว
มาสองแล้ววะเนี่ย
คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก
ฝีมือการต่อสู้พวกแกนี่มันกากจริงๆ
เดี๋ยวก็รู้
เล่นปืนเลยเหรอ
วานะโน
ไอ้เชี่ยทำไมปืนกูยิงไม่ออกวะ งั้นกูต้องใช้คาถานี้แล้วสินะ ว่าอานะโม
คาถามันแรงจริงๆแย่งซีนกูหมด
ขับรถตาม
กูไม่ยอม กูเจอมึงแล้ว
ไอสัตว์คงตายแล้วสินะ
ไปด้วยอืมแน่จริงมึงก็ยิงดิ เออกูยิงแน่
ตั้ม
มึงยิงกูไม่โดนหรอก ฮะมึงต้องการอะไรมึงก็รู้ดีนี่หว่า
ไอ้นั่นมันตายแล้วเหรอวะเนี่ย
มันยังไม่ตายหรอก มึงยังไม่ตายเลยแก
ไอ้เหี้ยมึงคงให้สิ่งนั่งกับไอ้นั่นนี่น่ะ
โอ้ย
ทำเพื่อใครสักคนฉันไม่ทำเพื่อความรักร้องให้ใครสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจ รักที่มันต้องเจ็บ
มึงทำอะไรหัวหน้ากู
คงตายแล้ว งั้นกูจะให้ของที่มึงต้องการเลย ทุกแบบนี้ก็ถูกใจวัยรุ่น ลูกอมสีสมอน
ไม่ได้สนอยู่แล้ว คนอย่างฉันยังไงก็รักเธออยู่แล้วนี่เธอถึงได้หลอกฉันเธอถึงได้หลอกกัน เพราะว่าฉันยังไงก็ยอมเธออยู่ดี ไอ้คนอย่างเธอก็ไม่ได้แค่อยู่แล้วในเมื่อคนอย่างฉันยังให้เธอซ้ำได้ทุกทีเธอไม่ได้รักไม่ได้รักแค่เหงาฉัน
ผมทำงานเสร็จแล้วครับ
แต่โดนเธอทำอย่างนี้
ดีมาก
ยอมใจ